ค่ะ ขอบคุณค่ะ คือวันนี้เป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะคะ เลยมีโพยค่ะ เป็นปาฐกถานะคะ เขียนเรียบร้อยทุกประการ ปกติไม่เคยทำแบบนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้กลัวทำให้เวลาเขาเสีย ก็เลยใช้วิธีอ่านค่ะ เรียนเพื่อนมิตรที่คิดถึง ข้าพเจ้าได้รับเชิญจากนายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย คนปัจจุบัน อาจารย์สกุลบุญยทัศน์ ให้ปาฐกถาภาษาสวย ในหัวข้อคิดถึง ในวันนักเขียน ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เป็นหัวข้อโรแมนติกเช่นนี้ เพราะเราไม่ได้จัดงานวันนักเขียนกันมายาวนาน สาม ปีแล้ว นับแต่มีการเผชิญหน้ากับไวรัสโคโรนาทั่วโลก งานวันนักเขียนถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ด้วยหัวใจงดงามของนักเขียนรุ่นพี่ นามพี่อู๊ด สุวัฒน์วรดิลก หรือระพีพร ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่จัดงานวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ขึ้น เพื่อระดมทุนเป็นสวัสดิการช่วยเหลือนักเขียนนามเลียวศรีเสวก หรืออรวรรณ ที่พี่อู๊ดทำเช่นนั้น เพราะในวัยหนุ่ม พี่อู๊ดเคยเจ็บป่วยด้วยวัณโรคมาก่อน และในยามนั้นต้องเขียนหนังสือหาเงินจุนเจือจุนเจือครอบครัวที่มีแม่กับน้องๆ จึงเข้าใจความลำบากของนักเขียนในยามเจ็บป่วยได้เป็นอย่างดี เพราะเหตุที่พี่อู๊ดคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองใช่ไหมคะ เราจึงได้มีงานวันนักเขียนและซาบซึ้งความรักกันของนักเขียน หากสืบค้นไปให้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก นักเขียนรุ่นพี่ที่มาก่อนสุวัฒน์วรดิลก และเป็นผู้สร้างประโยคสำคัญที่ว่าผู้ใดเกิดมาเป็นสุภาพบุรุษ ผู้นั้นเกิดมาสำหรับคนอื่น นั่นคือศรีบูรพา หรือกุหลาบสายประดิษฐ์ ผู้นำของกลุ่มนักเขียนคณะสุภาพบุรุษ ที่ออกหนังสือพิมพ์ชื่อสุภาพบุรุษ ซึ่งมีเป้าหมายปรากฏในคำประกาศในฉบับปฐมฤกษ์ว่า คณะสุภาพบุรุษของเราต้องเลยขั้นสมัครเล่นกันแล้ว ต้องอาชีพทีเดียวล่ะ ในการร่วมงานกับเราต้องเป็นผลงานขั้นอาชีพ ที่จะออกวางขาย จะต้องดีที่สุดและจะออกวางขายแก่สาธารณะที่เขาจะพอใจซื้อ นั่นหมายความว่าศรีบูรพาทำให้งานเขียนเปลี่ยนสถานะจากของเล่นของเจ้านายหรือในหมู่ชนชั้นสูงกลายมาเป็นงานอาชีพของคนทั่วไปได้ และยังมีคติธรรมประจำใจที่มุ่งทำเพื่อคนอื่น นั่นหมายความว่าศรีบูรพาไม่ได้คิดจะเขียนงานเพื่อตัวเอง หากเขาคิดถึงคนอื่นและยังเป็นคนที่จ่ายค่าเรื่องให้นักเขียนทำให้นักเขียนมีรายได้จากงานเขียนอย่างเป็นระบบด้วย ดังนั้นการก่อตั้งคณะสุภาพบุรุษของกุหลาบสายประดิษฐ์ก็ดี การจัดงานวันนักเขียนของสุวัฒน์วรดิลกเป็นครั้งแรกก็ดี ย่อมมีความหมายว่าความเป็นเพื่อนมิตรกันของนักเขียนเป็นสิ่งที่มีความหมายต่อความเป็นนักเขียนไม่เพียงแต่ช่วยกันเป็นแสงสว่างให้แก่กันในยามอับจนความคิดบนเส้นทางการเขียนแต่ยังช่วยเหลือเอื้อเฟื้อกันในยามมีปัญหาเรื่องการดำเนินชีวิตอีกด้วย เป็นเวลากว่าห้าสิบปีแล้ว ที่ความเป็นอาชีพนักเขียนได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้นอย่างเป็นกลุ่มก้อน มีตัวตนปรากฏชัด เรามีนักเขียนและงานวรรณกรรมยืนยาวมาเกินกว่านั้นและในประวัติวรรณกรรมของนักวิชาการวรรณกรรมก็ให้เกียรตินักเขียนและผลงานของนักเขียนมีรางวัลวรรณกรรมปรากฏขึ้นมากมายมีการเชิดชูและยกย่องนักเขียนและมีการยอมรับถึงสถานะและความเป็นอาชีพสร้างสรรค์งานด้วยหัวใจ ทั้งจากทางราชการและองค์กรเอกชน รวมทั้งสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยก็ได้รับการยอมรับจากทางการและองค์กรเอกชนโดยทั่วไปอย่างงดงาม สมกับที่พี่นักเขียนผู้มาก่อนของเรา ยอมอุทิศตน ลำบากลำบนก่อรูปความคิดและสร้างองค์กรนี้ขึ้นมา แน่นอน สมาคมนักเขียนก็เช่นเดียวกับองค์กรอื่นๆโดยทั่วไปสมาชิกมีความเป็นอิสระทางความคิดและสามารถสร้างสรรค์งานได้อย่างเป็นอิสระแต่ทุกคนก็รักในความเป็นนักเขียนรักงานเขียน อาจินปัญจพันธ์นักเขียนเรื่องสั้นลือชื่อศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้เคยเคยพูดไว้ว่า งานเขียนเป็นงานที่ต้องทำคนเดียวอย่างโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวเพราะความโดดเดี่ยวให้เอกเทศในการคิดและความเปล่าเปลี่ยวให้เอกสิทธิ์ในการเขียน ข้อนี้เป็นความจริงแท้แน่นอนเพราะงานเขียนเป็นกระบวนการทำงานภายในแต่การทำคนเดียวนั้นไม่ได้หมายความว่านักเขียนจะพูดคุยกับใครไม่ได้คบค้าสมาคมกับใครไม่ได้ตรงกันข้าม การได้พูดคุยกับคนอื่นได้คบหาสมาคมกับคนอื่นจะยิ่งช่วยเปิดประตูและหน้าต่างในการเรียนรู้โลกให้กว้างขวางออกไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากได้พูดคุยสนทนากับนักเขียนด้วยกัน ความเข้าใจเรื่องของกระบวนการคิด กระบวนการเขียนก็จะยิ่งชัดเจนขึ้น นักเขียนทำงานคนเดียว แต่ไม่จำเป็นต้องเดินคนเดียว เราสามารถจับมือกัน สนทนากัน สบตากัน และเรียนรู้จากกันและกันได้ เราสามารถดูแลช่วยเหลือ พึ่งพาซึ่งกันและกันได้ บนเส้นทางชีวิตในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามหลากมิติ การมีเพื่อนจึงช่วยเยียวยาจิตใจ ช่วยประคับประคอง และช่วยให้ก้าวทุกก้าวของเราหนักแน่นมั่นคง มือของท่านที่แข็งแรงกว่า ช่วยเพื่อนได้ ในขณะเดียวกัน มือของเพื่อนที่แข็งแรงกว่า ก็ช่วยท่านได้เช่นเดียวกัน ขอปิดท้ายด้วยบทกวี บนถนนสู่สวนกุหลาบ ทางสายนี้คดเคี้ยว ลดเลี้ยวนัก เดี๋ยวก็หักศอกโค้งลงหน้าผา เดี๋ยวก็เป็นหลุมบ่อทรมา เดี๋ยวก็ลวงหลอกตาว่าดูงาม พอก้าวเดินมุ่งไปใจเริงร่า กลับพบว่ายุ่งยากด้วยขวากหนาม ทั้งลมฟ้าพายุดุคำราม เซซังตามทางไปใจเดียวดาย นั่นมือใคร ยื่นพลันให้ฉันจับ เสียงสำทับมาด้วยกันอย่าขวัญหาย การเดินทางสู่ฝันแม้อันตราย ต้องกล้ายันจุดหมายไม่เปลี่ยนแปลง ยามเขาล้มเราช่วยให้เขาลุก ยามเราทุกข์เขาช่วยเราด้วยแน่ เพื่อนช่วยเพื่อน พร้อมสู้ช่วยดูแล ชนะแพ้ไม่สำคัญช่วยกันไว้ บนถนนสู่สวนกุหลาบสะพรั่ง รักแห่งมิตรยืนยังและยิ่งใหญ่ มือที่แกร่งแรงที่สู้คู่กันไป คือธงชัยแห่งชีวิต พร้อมมิตรมวล มือที่แกร่งแรงที่สู้คู่กันไป คือธงชัยแห่งชีวิต พร้อมมิตรมวล ขอบคุณค่ะ